Think about this, right?
ลองคิดดูสิ
Jesus came to represent the Heavenly Father.
พระเยซูเสด็จมาเพื่อจะเป็นตัวแทนของพระบิดาแห่งฟ้า สวรรค์
He came to teach the will of God.
พระองค์มาเพื่อจะสอนสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของ พระเจ้า
And he came to demonstrate the will of the Father.
และพระองค์ก็มาเพื่อจะสำแดงให้เห็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดา
If you read the four Gospels, what do you see Jesus doing majority of the time in his ministry?
ถ้าคุณอ่านในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี่ย คุณลองดูซิว่าโดยส่วนมากแล้วในพันธกิจของพระองค์นั้นพระองค์ใช้เวลากับการทำอะไรมากที่สุด
He's healing the sick.
ก็คือการรักษาคนป่วย
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Uh, before we do anything, don't forget Emmaus Bible Course online registration will open very soon, so get ready.
ยังไงอย่าลืมนะคะว่าหลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ของ Emmaus เนี่ยเรากำลังจะเปิดรับสมัครนักศึกษารุ่นใหม่เร็วๆนี้แล้วนะครับ ยังไงคอยติดตามข่าวประชาสัมพันธ์แล้วก็เตรียมให้พร้อมนะครับสำหรับการลงทะเบียนเรียนด้วยกัน
And you know, because the course is online, you can study from anywhere in the world.
ข้อดีของหลักสูตรนี้ก็คือว่าเป็นระบบออนไลน์ ดังนั้นคุณสามารถที่จะเรียนได้ตลอดเวลาแล้วก็ทุกที่ทุกเวลา
So I think it's an opportunity you don't want to miss.
จงเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่คิดว่าคุณก็คงไม่อยากพลาดใช่ไหม
The Word of God will transform your life.
ถ้อยคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับคุณอย่างยิ่งใหญ่เลย
And so, you know, you can study, uh, look at all the details, uh, from the information up on the screen now.
คุณสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะ ครับ
So even if you live a busy life, make time, it'll be worth it all.
ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณจะยุ่งไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างก็หนุนใจให้คุณจัดเวลาเลยสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์ตรงนี้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
All right, let's get into our study for this week. We're talking about the truth about healing.
ให้เรามาดูสิ่งที่เราแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้นะครับ เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความจริงของการหายโรค
You know, when it comes to the truth we see in the Bible, we cannot be neutral. We cannot sit on the fence.
เมื่อพูดถึงเรื่องของความจริงที่เราเห็นจากการเปิดเผยของพระคัมภีร์เนี่ย เราไม่สามารถจะมาเดินสายกลาง หรือเราไม่สามารถที่จะมาเหมือนลังเลใจได้
You know, God wants us to trust Him what? With all our hearts.
เพราะพระเจ้าต้องการให้เราวางใจพระเจ้าแบบสุดหัวใจเลย
So any truth we see in the Bible, we cannot be half-hearted about it.
ทุกความจริงที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์เนี่ย เราไม่ควรจะเชื่อแบบครึ่งๆกลางๆ
You know, of course, we all know that the greatest thing we need to believe is in salvation through Jesus Christ.
เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราควรจะเชื่อก็คือเรื่องของความรอดในพระ เยซูคริสต์
You know, that is at the core of our Christian faith and the gospel of Jesus Christ.
อันนั้นก็ถือว่าเป็นแก่นแท้สำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แล้วก็ความเชื่อของคริสเตียน
But that doesn't mean that any other truth or any other blessing that we have in Christ is not important.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระพรอื่นๆที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์นั้นจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
They all are designed to help us in our Christian life, help us in living out our faith.
เพราะทั้งหมดเนี่ยถูกออกแบบเอาไว้เพื่อจะช่วยการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราให้เต็มล้นไปด้วยความเชื่อ
You know, there's, there's so many Christians I meet, they sit on the fence about certain doctrines from the Bible.
มีคริสเตียนบางคนที่ผมมีโอกาสเจอเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่ได้เชื่ออย่างเต็มที่ในหลักคำสอนบางเรื่อง
You know, they say things like, well, yeah, but, you know, my denomination doesn't really believe this.
เพราะว่าเขาก็จะบอกว่านิกายของฉันเนี่ยไม่ได้เชื่อแบบนี้
Or sometimes they sit on the fence and are neutral about it because of their experiences.
หรือว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้เชื่ออย่างสุดหัวใจเนื่องจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา
You know, we cannot do that with the truth of the scriptures.
เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้กับความจริงของถ้อยคำพระเจ้า
Once we see what the Word of God says,
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าถ้อยคำพระเจ้าพูดแบบ นี้
we have to intentionally, fully jump in.
เราต้องมีความตั้งใจเลยว่าฉันก็เชื่อแบบทุ่มสุด ตัว
You know, in English, we can say we have to fully jump in to the river.
เพราะว่าในภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำคำนี้ว่าก็กระโดดลงไปในแม่น้ำนั้นน่ะจนแบบสุดตัวไป
And,
เลย
and flow with the truth of God's word.
แล้วก็ให้กระแสแห่งถ้อยคำหรือความจริงของพระเจ้าเนี่ยพาชีวิตเรา ไป
You know, some Christians just stand on the side and just dip their toe once in a while.
คริสเตียนบางคนอาจจะยืนอยู่ข้างๆแม่น้ำแล้วก็ค่อยๆเอาเท้าแหย่ลงไปนิดๆหน่อย ๆ
You know, we cannot walk in the power of the Word of God and the blessings God has given us if we have that kind of attitude and belief.
ถ้าเรายังมีความเชื่อหรือว่ามีท่าทีมีการกระทำแบบนั้นเราไม่สามารถที่จะเห็นพลังแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่จะทำงานในชีวิตของเราได้อย่างเต็ม ที่ เลย
You know, and there are many, many doctrines in the scriptures that, you know, Christians uh, sit on the fence about.
ก็ยังมีหลักคำสอนอีกมากมายที่คริสเตียนส่วนมากเลือกว่าไม่เชื่อแบบทุ่มสุดตัวดีกว่า
Yeah, that baptism of the Holy Spirit, speaking in tongues. Well, I'm, I'm not sure. I'm neutral about it, you know.
อืมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเรื่องของการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็การพูดเป็นภาษาฝ่ายพระวิญญาณเนี่ยเอาเป็นว่าฉันเลือกเดินสายกลาง
You know, there's a difference between balance and neutral,
มันมีความแตกต่างนะระหว่างการดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุลกับการที่เราเลือกเดินสายกลาง
right? You know, balance is applying the scripture in a way that is wise, in a, in a way that is filled with the wisdom of God.
การมีชีวิตด้วยความสมดุลตรงนั้นหมายความว่าเรารู้ว่าเราจะใช้ถ้อยคำของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ตรงนั้นอย่างไรด้วยสติปัญญาของพระเจ้าต่างหาก
But neutral is being, you know, half-hearted about a certain doctrine or truth.
แต่ว่าการเดินสายกลางหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นแบบว่าสุดใจสุดตัว
You know, we can believe in the doctrine of, of speaking in tongues,
เราอาจจะเชื่อในเรื่องของหลักคำสอนเกี่ยวกับการพูดภาษาแปลกๆ
but at the same time, use the wisdom of God in how we use this gift.
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ใช้สติปัญญาของพระเจ้าด้วยว่า เราจะใช้ของประทานในด้านนี้ออกไปยังไง
So that it can be a blessing to us and to others.
เพื่อที่จะเป็นพระพรให้กับทั้งตัวเราแล้วก็ผู้อื่น ด้วย
But we, we don't have to be half-hearted about the truth, you see.
แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อในความจริงนั้นแค่ครึ่งเดียวนี่
And so many, many, many Christians, even many, many ministers in the body of Christ,
คริสเตียนหลายๆคนแล้วก็รวมไปถึงผู้รับใช้อีกมากมายด้วยในพระกายพระคริสต์
you know, they sit on the fence and are half-hearted about the truth of healing.
ที่อาจจะเลือกเชื่อแค่ครึ่งเดียวเกี่ยวกับหลักคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์ในเรื่องของการหาย โรค
But the scripture is very clear that healing is included in the redemptive work of Jesus Christ.
ทั้งๆที่พระคัมภีร์เองก็พูดอย่างชัดเจนมากว่าการหายโรคนั้นน่ะก็เป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งที่อยู่ในการไถ่ของพระเยซูคริสต์
Uh, let's read some more scriptures. In Galatians three thirteen, it says
ให้เรามาอ่านด้วยกันในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามข้อนี้ได้บอกว่า
that Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree.
พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติโดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้นั้นต้องถูกสาปแช่ง
Now, if you look at this piece by piece and look at this in a deep way,
ถ้าคุณดูทีละส่วนแล้วก็ดูในความหมายที่มันลึกซึ้งลงไป
notice here the scripture talks about curse.
คุณก็จะเห็นว่าข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของคำสาป แช่ง
You see, curse is not an idea that was developed by some tribes in the jungle.
คำสาปแช่งตรงนี้ไม่ได้เป็นแนวความคิดที่เกิดขึ้นจากเผ่าที่เขาอาศัยอยู่ในป่าลึก
You know, wherever people believe about curse,
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่ผู้คนเชื่อในเรื่องของคำสาป แช่ง
you think about it, where did that idea, where did that instinct, that consciousness come from?
เราก็ต้องคิดว่าเออแนวความคิดแบบนี้หรือว่าจิตสำนึกในเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนหรอ
And because it's a spiritual reality that is in the world.
เพราะนี่มันคือความเป็นจริงในโลกทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกของเรา
If you trace back all this human civilization and tribes and cultures, if you trace them back, it goes all the way back to the Garden of Eden.
ถ้าเราย้อนกลับไปนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอารยธรรมความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่สวนเอเดน นะ
You know, every human culture goes back there.
คือวัฒนธรรมของมนุษย์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ถ้าดูจริงๆก็ย้อนกลับไปอยู่ที่จุด เดิม
The first time the word curse is used is after the fall of Adam and Eve.
เพราะว่าครั้งแรกที่มีการใช้คำว่าคำสาปแช่งนั้นก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่อาดัมและเอวาได้ทำบาป
So believing in a curse is not just a superstitious idea of some culture.
การเชื่อในเรื่องของคำสาปแช่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเชื่อในเรื่องของโชคลางหรือโชคร้ายโชคไม่ดีอะไรของเผ่าใด เผ่าหนึ่ง
No, no, no. It's a spiritual reality that has happened because of man's sin.
แต่มันเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกๆคนเลยเนื่องจากมนุษย์ทำบาป
Otherwise, the scripture would be saying something about superstition then.
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้พระคัมภีร์ก็คงจะพูดถึงเรื่องของโชคลางอะไรแน่นอน
Jesus came to redeem us from the curse, and he took our curse upon himself on the cross.
พระคริสต์เนี่ยทรงไถ่เราให้พ้นจากความสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติที่บนกางเขนนั้น
What kind of curse is this?
แล้วคำสาปแช่งตรงนี้มันคืออะไรหรอ
It's the curse of man violating the law or the righteous standards of God.
มันก็เป็นคำสาปแช่งที่เกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เนี่ยละเมิดต่อธรรมบัญญัติหรือว่ากฎเกณฑ์หรือคำสั่งที่พระเจ้าบอกเอาไว้
When man disconnected from the righteousness of God,
เพราะเมื่อมนุษย์ได้สูญเสียความชอบธรรมของพระเจ้าในชีวิตไป
you know, they opened themselves to sin and curse.
เท่ากับมนุษย์เองก็เปิดประตูแห่งชีวิตเนี่ยให้ทั้งความบาปและก็คำสาปแช่งเข้ามาในชีวิต
God did not bring the curse. God did not curse man.
พระเจ้าไม่ได้นำคำสาปแช่งเข้ามาและพระเจ้าก็ไม่เคยสาปแช่งมนุษย์
Curse came from the realm of darkness.
แต่คำสาปแช่งมันมาจากโลกแห่งความมืดไง
But Adam and Eve, through sin, opened the door for curse,
เพราะว่าอาดัมกับเอวาเนี่ยได้เปิดประตูให้กับคำสาปแช่งเข้ามาผ่านทางการทำบาปของเขาทั้งสองคน
right? But the gospel is Christ redeemed us from the curse of the law.
แต่ข่าวประเสริฐตรงนี้บอกว่าพระคริสต์ได้ทรงไถ่เราให้พ้นจากคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติแล้ว
Now, I want to encourage you, or rather give you a homework. Study the book of Deuteronomy, chapter twenty-eight.
ผมอยากจะหนุนใจแล้วก็ให้การบ้านตรงนี้กับคุณนิดหนึ่งว่าหาเวลาที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปแช่งเนี่ยจากในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด
Look at the list of the curses.
และให้ไปดูซิว่ามีรายการต่างๆที่พูดถึงคำสาปแช่งเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง
Sickness and disease is part of that curse.
คุณก็จะเห็นว่าคำสาปแช่งส่วนหนึ่งของคำสาปแช่งมันก็จะมีเรื่องความเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บด้วย
Well, Christ redeemed us,
แต่อย่าลืมว่าพระคริสต์ทรงไถ่เราแล้ว
right? So even though we're attacked with symptoms and sickness and disease in our bodies,
ถึงแม้บางครั้งร่างกายของเรามันอาจจะถูกโจมตีด้วยอาการด้วยความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง
if we believe we've been redeemed from them,
แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราเนี่ยถูกไถ่จากสิ่งเหล่า นี้แล้ว
see, then we know how to fight the good fight of faith instead of bowing down and accepting it.
ก็จะเป็นการช่วยให้เราสามารถที่จะต่อต้านกับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเชื่อของเราได้แทนที่เราจะไปยอมก้มหัวแล้วก็ปล่อยให้มันเกิด ขึ้น
All right, so there's so many scriptural truths that shows us this again and again, that healing is God's plan for our lives.
มีความเป็นจริงจากพ่อพระคัมภีร์อีกมากมายที่เปิดเผยให้เราเห็นว่าการหายโรคและการมีสุขภาพที่ดีนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
Another thing that we need to really, really look into is the <laughs> healing ministry of Jesus when he came to this world.
และอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูเพื่อจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือตอนที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกเนี่ยพันธกิจที่สำคัญของพระองค์เลยก็คือการรักษาโรคให้กับผู้คน
You know, Jesus Taught people about the kingdom of God.
พระเยซูก็สอนผู้คนนะเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรพระเจ้า
And then he healed people.
และพระองค์เองก็รักษาพวกเขาให้หาย
Think about this, right?
ลองคิดดูสิ
Jesus came to represent the Heavenly Father.
พระเยซูเสด็จมาเพื่อจะเป็นตัวแทนของพระบิดาแห่งฟ้า สวรรค์
He came to teach the will of God.
พระองค์มาเพื่อจะสอนสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของ พระเจ้า
And he came to demonstrate the will of the Father.
และพระองค์ก็มาเพื่อจะสำแดงให้เห็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดา
If you read the four Gospels, what do you see Jesus doing majority of the time in his ministry?
ถ้าคุณอ่านในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี่ยคุณลองดูซิว่าโดยส่วนมากแล้วในพันธกิจของพระองค์นั้นพระองค์ใช้เวลากับการทำอะไรมากที่สุด
He's healing the sick.
ก็คือการรักษาคนป่วย
I mean, that's a huge revelation for us.
ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยสำแดงที่สำคัญมากๆเลยสำหรับ เรา
You know, that shows us that God is interested in the healing of our body.
และเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยสนใจมากๆที่อยากจะรักษาร่างกายของเราให้หาย
It is His will.
เพราะมันคือความปรารถนาของ พระเจ้า
God doesn't want His children to be sick and diseased.
พระเจ้าไม่ต้องการเห็นลูกของพระองค์ที่จะเจ็บป่วยแล้วก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ
Now, I know a lot of question pops up in your head.
ผมรู้ว่าตอนนี้มันอาจจะมีคำถามเยอะแยะมากมายผุดขึ้นมาในหัวของ คุณ
Then why this Christian family, uh, they had a child born with disabilities?
ว่าทำไมครอบครัวของคริสเตียนถึงมีลูกเกิดมาแล้วก็ไม่สมบูรณ์ล่ะ
Well, why did this good minister become sick?
หรือว่าทำไมผู้รับใช้ที่ดีท่านนี้เขาถึงเจ็บป่วย
Why this good Christian, a great example of a Christian, but, but he's always, you know, uh, have this chronic sickness?
ทำไมคริสเตียนที่ดีคนนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยแต่ทำไมเขาเป็นโรคเรื้อรัง
You know, we have all these questions
เราก็อาจจะมีคำถามต่างๆเหล่านี้
and their answers. We just <laughs> don't have time,
ก็คือ
right?
คำตอบตรงนี้เราก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะตอบอย่างละเอียด
You know, but in Emmaus course, we have a subject called divine healing.
แต่ยังไงถ้าคุณอยากจะรู้คำตอบอย่างละเอียดนะคะมาเรียนที่หลักสูตร Emmaus ในหลักสูตรนี้เราก็จะมีวิชาการหายโรคตามแนวทางของพระคัมภีร์
And
สอนด้วย
that's another reason why you need to sign up,
นี่ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรจะสมัครเรียน
right? So we have all these questions, obviously.
เราก็มีคำถามมากมายแบบนี้เกิดขึ้น
But you know, you need to simply ask a question, but what does God's word reveal to us?
แต่เราควรจะถามคำถามอันนี้ที่ถูกต้องดีกว่าว่าถ้อยคำพระเจ้าอ่ะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
We cannot live the Christian life without reasoning.
เราไม่สามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยการแบบทำตามเหตุผลของเราหรือคิดหาเหตุผลด้วยตัวเรา เอง
Or, or based on what we see other people are experiencing.
หรือจากการที่เราเห็นประสบการณ์ของผู้อื่น
What does the Word of God say?
แต่เราจะต้องถามว่าถ้อยคำพระเจ้าพูดยังไง
Well, Jesus, the ultimate picture of the Word of God,
พระเยซูซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยของพระวจนะของ พระเจ้า
went around healing people all the time.
เราก็จะเห็นว่าพระองค์เนี่ยเสด็จออกไปแล้วก็รักษาผู้คนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดเวลาเลย
Let's finish with the scripture today in Matthew nine thirty-five.
ให้เราจบการแบ่งปันในวันนี้ด้วยข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบห้า
And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people.
พระเยซูจึงเสด็จดำเนินไปตามนครและหมู่บ้านโดยรอบ ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขา ประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้า ทรงรักษาโรคและความป่วยไข้ทุกอย่างของพลเมืองให้หาย
Healing is important to Jesus.
การหายโรคเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพระเยซู
Healing is important to God.
แล้วการหายโรคก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับ พระเจ้า
We must fully believe in the doctrine of healing.
เราควรที่จะเชื่อแบบทุ่มสุดใจไปเลยเกี่ยวกับหลักคำสอนในเรื่องของการหายโรคนี้
Well, our time is up. We'll see you again tomorrow. We hope you have a blessed day today.
เวลาของเราวันนี้หมดลงแล้วนะครับ ยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกันต่อ และวันนี้เราขออธิษฐานว่าขอให้คุณเต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้า